ตำนานช้างรื่นสดชื่นภูเขาเขียว โบสถ์ไม้หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวจิตใจ เที่ยวอ่างเก็บน้ำเลิศล้ำมะขามหวาน หนองจัง หนองอะไร
ครับ เตรียมตัวเข้าขบวนเลยนะครับ
หนองต้มขาน โอ้ย หนองต้มขานสระใหญ่ดำรงไว้สิ่งแวดล้อมครับ
เตรียมเลยนะครับ เตรียมขบวนเลยครับ เข้าขบวน นายกบอกเริ่มได้แล้ว เตรียมเริ่มได้แล้วนะครับ
สำหรับคำขวัญครับของ
นายกบอกเริ่มได้แล้วครับ
ผู้สูงอายุนะครับ ช้างตะลูดคือเรียนอย่างมีคุณค่า พัฒนาผู้สูงวัยนะครับ ส่วนครูใหญ่ครับ ครูใหญ่ครับ เป็นนะครับที่พาของเข้าสู่สนามนะครับ
วันนี้พบกับความงดงามตระการตาของขนมไทยของโรงสร้างศูนย์ผู้สูงอายุอำเภอหล่มสักครับ ทั้ง 22 ครับผม
อยู่ต้อนรับขบวนพาเหรดครับ
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่เจ้ากำนัน แล้วก็นายก
ขอต้อนรับครับ โรงเรียนที่ 13 ครับ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลปากดุกนะครับ
มาแล้วครับ ปากดุกของเราครับ คำขวัญว่า ปากดุกดินดำน้ำชุ่ม ทิวาลุ่มศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตพืชผัก ชุมชนรักสามัคคี พื้นที่รักความสะอาดครับ
คำขวัญประจำโรงเรียนครับ รักความเป็นไทย กายใจเป็นสุข ปากดุกสามัคคีครับ ครูใหญ่ครับ คุณประดิษฐ์ ภาครุฑนะครับ
เลิกจากงานขายไอติมก็มาเก็บผลผลิตอีกแล้วครับท่าน แถวใดแม่ แถวใด โอ๊ย โอ๊ย จะเข้าแถวใดจ้ะ โอ้ย แดดก็ได้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องอ๊อบ channel ครับ เป็นดกดีจัง ราคาเขาว่าลง บ่ได้ขายตลาดใหญ่ดอก ขายตลาดใหญ่เองเด้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยเนาะแม่เนาะ อึ๊บ มันจะหน่วยใหญ่ๆ เป็นมะเร็งก็คัดออก เนี่ย ช่วงนี้ราคาลงครับผม แต่ผมบ่ได้ขายตลาดใหญ่ดอก แต่มันอีขายยากแด่ ขายตามหมู่บ้าน เพราะว่ามะเขือลงนี่มันก็ โอ้ มีแต่คนมาขายตลาดนัดเยอะแยะ ขายยากแด่นำบ้านแล้วทีเนี้ย <laughs> ถุงละ 10 บาทอะ เต็มเกลื่อน เพราะว่าราคามันลง ก็เลยเฮ็ดถุงละ 10 บาท 10 บาท มาขายตามหมู่บ้าน โอ้ย ปกติเราก็ขาย บ่ได้ส่งตลาดใหญ่ดอก นี่ครับ มื้อนี้ก็พามาถ่ายลงนะครับ เก็บมะเขืออีกตามเคยนะครับ บ่มีหยังมากดอกมื้อนี้ ช่วงนี้ก็บอกข่าวบอกคราว ฤดูร้อนมาแล้วครับ เดือนกุมภาเนี่ยจะร้อนระอุนะครับผม หนาวไปแล้ว อะไร เขาเก็บมะเขือละ อย่าเข้ามามันคาน แม่ เมื่อวานนี้จะเอาหดน้ำอีกที ฮะ จะหดน้ำอีกที เมื่อวานนี้จะหดน้ำอีกที ตีค่อยหดตั้งแต่เมื่อวานก่อนเนี้ย ก็คือเปียกดีจังแฮะ ซอยอย่างอีกเนาะ โอ้ย เก็บมะเขืออยู่นะ เก็บมะเขืออยู่ เห็นบ่เนี่ย เออ เขาไปนั่งเล่นอยู่เนาะ เนาะ โต๊ะนั่งเล่นอยู่นะ อย่าฟ้าวแงแงอย่า นี่ครับ โอ้ย หน่วยมักแงมักเต งามจังวะ เนี่ยเก็บนะครับ เป็นรายได้พิเศษ ค่ากับข้าวกับปลาในยามเช้า ช่วงนี้อาจจะขายอืดได้แล้วครับผม เพราะว่า มะเขือในตลาดใหญ่ราคาลงนะครับ เขาก็ทำการ แบ่งหูดแบ่งยังขาย
แม่ พ่อดูรูปสิ
เออ
แม่ ดูเอาเข้าไปสิ ใช่พ่อเลยรูปอ่ะ
เออ
เหนียว
เก็บซอยหูเฮาสักคักก็ได้ ไปค่ายของแล้ว ครับผม โอ้แดดก็เปียงเปียงละ เดี๋ยวฟ้าวเก็บแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม อ่ะกลับไปเหตุสิครับ
ก็จะที่จะขายที่ก่อน
เต็มคุแล้วครับเอาไปไว้ก่อนเออ
พอรถพ่อ คนเดียว 7 5 6
ว้ายนับยัง
9
โลนละโลนละโลนละ
5 6 7 8
เอ้า เออ เก็บมะเขืออยู่ ฮะ อ๋อตี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอามาลงละยังบ่เบิดเลยครับผมมุ่น นี่โอ้โห
เขาลึกลึกเขา
เข้ามาส่งน้ำแข็งครับผมส่งน้ำแข็ง เพื่อเตรียมไว้พอดีเนาะครูบอกเข้ามาส่งน้ำแข็งเตรียมปั้นเครื่องปั้นไอติม ต้องใช้น้ำแข็งกับเกลือ อะไรกัน เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับผม พร้อม เตรียมไปค่ายแล้วครับมื้อนี้
หนูอยากไปจอย
โอ้ย ไม่ได้ออกไปค่ายเลย
ไปมา แค่
แดดก็เปรียงๆแล้วครับผมขายจังนะครับเก็บมะเขือ
พ่อขายโวตัวปวกสิ
หืม
นี่ไง
เออเดี๋ยวพ่อจะเตรียมไปขายของนี่นะครับนี่ครับชีวิตของผม
พ่อกาดู
แล้วนะเอ้ยอย่านำพ่อมาเหอะเว้ย
โอ้
เดี๋ยวไปดูทั่วเก็บทั่วก็อีกโอ้ยุ่งยาก ดูทั่ว โอ้โห เบื้องหน้าครับ ออกจากมะเขือกับถั่วเนี่ย พรุ่งนี้จะเก็บแล้ว ได้เวลาแล้ว โอ้ย โอ้ เยอะแยะ วะ มาเก็บบ่ได้อีกต่างหาก เยอะแยะครับผม มาเก็บถั่วครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงลองส่งตลาดดูนะครับผม ตลาดใหญ่ฮะ รอเดินนะครับ อาจจะพรุ่งนี้ เนี่ย พันธุ์นี้ไม่ค่อยสวยเลยอะ ผลผลิตกำลังออกนะ กำลังออก เก็บบ่ทัน เนี่ย โอ้โห เยอะแยะเลย เช้ามานะฮะ ออกจากมะเขือ แล้วก็มาเบิ่งเนี่ยครับ ถั่ว ลองไปถามคุณแม่ก่อน ถามคุณแม่ว่า จะเก็บพรุ่งนี้บ่ เพราะมันเก็บมื้อนี้ก็เก็บได้ครับผม แต่ต้องถามก่อน เอา เก็บมื้อนี้ก็บ่ได้ส่งตลาดมันสวยเนาะ ต้องเก็บแต่เช้านะ แม่ ยายน้อย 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 บ่ได้เก็บยา แม่เก็บเด้อ นี่เตรียมตัวไปขายไอติมเขาละ คุณแม่ แม่ อัน ถั่วเอาไปเก็บมื้อไปลองใส่ถุงไปขายได้บ่ พรุ่งนี้มันก็ขอเก็บนะ แต่ว่ามันก็บ่น้อยบ่ได้ กำลังพอดี มื้อ เอาส่ง เอาไปขายให้ตาซับบ่ หลายอยู่ก่อ โอเค แล้วแต่คุณแม่นะ คุณแม่ เดี๋ยวลูกสิไปเตรียมตัวขายไอติมละ แดดก็เปรี้ยงๆ แล้วครับผม ได้เตรียมตัวไปขายไอติมแล้วครับผม โห แดดขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวทำข้าวเหนียวมูนก่อนนะครับผม นะ โอ้ จักอะหยังเป็นอะหยังครับผม เริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> หาแนวกินก่อน ต้องกินแกงแกะแล้วมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังกินละ มากมาย ซื้อแกงแกะมาอย่างเดียว
นี่ไง